ดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็ไปอยู่กับผมรีวิวนะครับ ในคลิปนี้นะ ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะ ว่าอะไรคืออะไรนะครับ แล้วก็หาของจาก อันนั้นตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละอย่างเลยนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ ผมก็มีร้านมาแนะนำนะครับ เป็นร้านนี้เลยนะครับ ร้าน ldo shop นะครับ ร้านนี้นะครับเขามีขายรหัสเกม 7 บาทนะครับ รหัสก็มีปลาแสงบวกริมิรุนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีปลาแสงโคลาโบดิซิโร่ด้วยนะครับ อย่างอื่นก็มีนะครับ อย่างเช่น ID ดองเพชรนะครับ แบบ 3,900 นะครับ ที่จะเอาไปเปิดดัตนรกก็ได้นะครับ หรือแบบ ID อื่นๆก็เข้ามาเลือกหาเลือกชมกันได้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ แนะนำในตัวนี้นะครับ จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ไม่ใช่ดิ ไม่น้อยก็มากนะครับ ไปดูอย่างแรกกันเลยนะครับ อย่างแรกที่สำคัญเลยนะครับ คือ ที่อัพตัวของเรานะครับ ที่อัพตัวของเรามันจะ ใช้ประมาณ 5 อย่างนะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นอยู่กับเวลนะครับ สมมุตินะครับ เดี๋ยวผมเอา ช่วงยังไม่ขึ้น S เอ้ย ช่วงยังไม่ขึ้น UR นะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูตัวฟ้าก่อนนะครับ เอาตัวฟ้าผมปั้นไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือรหัสใหม่ผมนะ งั้นเอาตัว UR เลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะขึ้น เลเวลนะครับ เอาตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่นะ ก่อนจะขึ้นเลเวล 65 นี่นะครับ ก็ต้องใช้ของพวกนี้นะ นี่พวกนี้นะครับ วิธีการที่เราจะอยากรู้นะครับว่า เฮ้ย พวกนี้มันหายังไงนะครับ ก็คลิกเข้าไปตรงนี้ครับ ช่องทางลับนี่นะครับ อันนี้ก็จะมีบอกนะ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะลงหอคอยนะครับ โซกาเลสนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะ มีให้แลกในร้านค้าเหรียญด้วยนะครับ ร้านค้าเหรียญ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีพวกกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ เสริมเข้ามานะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เขาพวกนี้นี่ มันจะมี 5 อย่างนะครับ อันนี้ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ คือบอสอ้วนแดงนะครับ หรือ เทพอสูรสีแดงนะครับ ได้จากบอสแดงนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมอัพให้ดูเลยนะ ใช้ 20 อันนะครับ นี่แล้วนะ นี่ก็จะขึ้นเวล ไม่ใช่ขึ้นเวลดิ ขึ้นไป 65 ก่อนนะครับ แต่ว่า มันจะให้อัพอีก ขั้นหนึ่งอยู่นะครับ นี่ อัพตรงนี้นะครับ พวกของนี่ก็ได้จากพวกหอคอยนะ โซกาเลสเหมือนกันนะครับ พวกหอคอยโซกาเลสนะ นอกจากจะมี ของเขาเมื่อกี้แล้วนะ ต้องมีปีกพวกนี้ด้วยนะ เวลาขึ้นเวลสูงๆไปนะครับ 70 ต้องใช้ ปีกขาวๆนั่นนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ตรงนี้ น่าจะได้นะครับ นี่นะ นี่นะครับ อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งครับ เป็น3อันเลยนะ ที่จริงทั้งหมดมี5อันนะครับ แต่ก่อนนะ ตอนแต่ก่อนที่ผม เล่นถึงตอนนั้นนะครับ มันจะมีแค่3อย่างนะครับ มีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีปีกขาว แล้วก็มี ขาวแดงตัวนี้นะครับ เป็น3อันนะ พวกอันนี้เนี่ยต้องลงบอสนะครับ ทีนี้อีก2อันนะครับ ที่มันมาใหม่นะ แต่ว่าก็มานานแล้วนะครับ อีก2อันนั้น เดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับ นี่เลยนะ2อันนี้นะครับ พวกนี้ก็ลงบอสเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะ แต่ว่าพวกบอสนี่ผมจะยังไม่เจาะลึกนะ แล้วก็จะยังไม่ได้แนะนำทีมนะครับ นี่นะครับ ที่เข้ามาตรงนี้เลยนะ สงครามบอสนะครับ ถ้าใครยังไม่ปลดก็ไปเล่นเนื้อเรื่องปลดให้ได้แล้วกันนะครับ มันจะมีอันนี้จะเป็นนี่นะครับ อันแรกนี่จะเป็นเขามันเลยนะ นี่ขาวแดงตัวที่ว่าอันแรกเลยนะ อันนี้จะเป็นปีกขาวนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ว่าอะไรนะแดงๆอ่ะ คล้ายๆหูของมันใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็วิธีการที่เราจะตีบอสพวกนี้นะครับ เราเล่นด่านพวกนี้นะครับ เล่นจนมันครบ จนมันแบบว่ามีบอสเกิดขึ้นมานะครับ มันก็จะเรียกบอสให้เรานะ เราก็ สามารถตีได้นะครับ แต่ว่า มันจะได้แบบสุ่มใน3ตัวนี้นะครับ สำหรับพวก6ด่านนี้นะ นี่นะครับ สุ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีชุดแฟชั่นนะครับ เรียกบอสนะ มันก็จะได้ เรียกบอสนั้นออกมาได้นะครับ แล้วก็มันจะมีระดับฮิวเพิ่มมาใหม่นะครับ แต่ว่าก็เพิ่มมานานแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่ก็จะมีแค่2บอสนี้ครับ ตัวนี้จะได้เป็นตัว สี แดงๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ตัวด้านซ้ายเมื่อกี้เป็นบอส เดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ บอสด้านซ้ายจะได้ตัวนี้นะครับ บอสด้านขวาเนี่ยจะได้ตัวนี้นะครับ ไม่งงนะ อาจจะไม่งงแหละ ปกติผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งนะ ก็เลยไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะ งงกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใหม่นะ นี่เดี๋ยวคลิกกลับไปก่อนครับ ตัว นี้นะครับ ตรงนี้จะมีบอกได้นะครับ อันนี้คือ normal นะครับ คลิกต่อไปจะเป็น heal นะครับ สำหรับตัว heal 2บอสนี้นะครับ อันข้างบนนะครับ จะเป็นบอสตัวด้านซ้ายนะครับ อันข้างล่างนี่3ด่านนี้นะครับ จะเป็นตัวด้านขวานะ อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือผมตีบอสตัวด้านซ้ายครบแล้วนะ นี่ ตัวนี้คือมันจะ การันตีเลยนะครับ ว่าจะได้บอสตัวนั้นนะ ไม่ต้องมีชุดแฟชั่นนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เวลาเราสมมตินะครับ คลิกตรงนี้นะ มันจะมีแบบว่าเข้าร่วม real time นะ real time นะครับ ตรงนี้มันจะจำกัด 3 ครั้งต่อวันนะครับ แต่ว่ามันก็มีบั๊กอันหนึ่งอยู่นะ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ลองนะ ผมก็จะไม่ขออธิบายเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือมันทุกๆวันก็จะรีใหม่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ ตัวนี้นะ อย่างนี้นะครับ ก็รอให้เขาแบบว่ามากดแบบเชิญเรานะครับ ถ้าเขากดเชิญเรามันก็จะมีอะไรขึ้นนะครับ ให้เรายืนยันนะ แต่ว่าบางครั้งก็มีบางครั้งก็ไม่มีคนเชิญนะ แล้วก็อันต่อไปนะครับ วิธีการอัพตัวนะครับ ทีนี้ จะเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ ทีนี้ อุปกรณ์นะครับ ตรงนี้เลยนะ นี่นะครับ พวกนี้นะ อันนี้คร่าวๆเลยนะที่ผม รู้วิธีหานะ ก็ได้จากตรงนี้เลยนะ แล้วก็พวก ด่านปกตินะครับ พวกอีเวนต์ต่างๆด้วยนะ นี่นะ นี่ได้จากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตรงไหนอีกวะ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ นี่ตรงนี้นะ อันนี้ก็ มันจะมีแบบเป็นด่านนะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตรงไหนวะ เดี๋ยว ลืมแล้ว มันจะเป็นตรงให้สุ่มอะไรสักอย่าง ไม่รู้ว่าเอาออกหรือยัง ตรงนี้ อ๋อ นี่นะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะ สุ่มอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ก็มีให้สุ่มนะ นี่เลยนะ เป็นตู้ๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปอร์เซ็นต์การออกยังไงนะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็ได้จาก เหรียญ เฮ้ย พวกกล่องเนี่ยจะได้จากพวก UAP อะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะ แล้วก็นะครับ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งครับ คือเราต้องมี ทั่งนะครับ ทั่งในการตีบวกนะ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน นี่เลยนะครับ นี่เลยนะ นี่ครับ ทั่งตัวนี้นะ ในการตีบวกนะครับ เพื่อรี stat นะครับ แล้วก็รีออฟที่เราต้องการนะ นี่พวกรีออฟแบบว่าพลังป้องกันนะครับ พวกอัตราทนทานนะ ถ้าให้ผมแนะนำนะ คือ อันแรกนี่ พวก2อันแรกนี่นะครับ มันจะเป็นแบบว่า stat เหมือนกันเลยนะ แล้วก็2อันละกลางนี่จะเป็นเหมือนกันนะ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ อันแรก2อันนี้จะขอแนะนำเลยนะครับ ว่าเป็นโจมตี ป้องกัน แล้วก็เลือดนะครับ ทั้ง2อันเลยนะ นี่โจมตี ป้องกัน แล้วก็เลือดนะครับ อันนี้คือ stat ที่เขานิยมใช้กันนะครับ แล้วก็พวกเซตนะครับ มันจะมีพวกเซตนะ เซตนี่ตรงนี้เลยนะครับ พลังโจมตีนะ ในตัวหนึ่งนะครับ เราจะใช้ได้ 6 ชิ้นนะครับ ในการใช้อุปกรณ์นะ ก็คือ 4 ชิ้นนะครับ จะเป็นเซตหนึ่งนะ พลังโจมตีนะครับ อีก 2 อันนี้จะเป็น damage คีนะครับ มันใช้ได้แค่ 2 เท่านั้นนะ อันหนึ่งใช้ได้ 4 อันหนึ่งจะใช้ได้ 2 ครับ นี่นะ ก็น่าจะไม่งงนะครับ หรือถ้างงยังไงก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับ แล้วก็พวกชุดแฟร์นะครับ บางครั้งมีกิจกรรมลดราคาก็มาซื้อกันได้นะครับเพื่อนๆ นี่ อันนี้คือเพชรผมไม่มีไงเลยซื้อไม่ได้นะครับ ถ้าให้แนะนำก็รออีเวนต์พวกลดราคา 20 เหลือ 20 เพชรนะครับ มันก็จะลด แต่ว่าลดแบบเวลาเราซื้อเยอะได้มากเลยนะครับ แล้วก็ทั้งนะครับ ยังพูดไม่จบนะเมื่อกี้ ทั้งในการฟาร์มนะครับ คือเราต้องมาฟาร์มในหอคอยโซกาเลสนะครับ นี่นะ คลิกเข้าตรงพิเศษนะครับ เลื่อนลงไปนะครับ มันจะมี ตรงนี้นะ ตรงนี้นี่ เห็นไหม มันจะมีพวกอัพดาวแดงแล้วนะนี่ อันนี้อัพดาวแดงนะครับ แล้วก็นี่ พวกนี้นะครับ สามารถคลิกดูกล่องได้นะครับ ว่ามันควร ไม่ใช่ว่ามันควรดิ ว่ามันได้รางวัลอะไรบ้างนะครับ นี่นะ อันนี้ก็ใช้เหรียญนะครับ ไม่ได้ใช้นาฬิกานะ นี่ นาฬิกาพวกนี้รอมันแจกตามอีเวนต์นะครับ หรือเล่นพวกอีเวนต์เอานะครับ บางครั้งอาจจะมีนะครับ ก็ฟาร์มทั้งในนั้นนะครับ ฟาร์มทั้งในนั้น แล้วก็ดาวแดงนะครับ นะ ผมขอหาตัวที่ดาวแดงยังไม่ตันนะครับ อันนี้แล้วกันนะครับ ซีเกิดนะ นี่ ดาวแดง ไม่ใช่คลิกผิด ตรงนี้นะครับ ดาวแดงนี่จะใช้พวกนี้นะ ก็ฟาร์มหอคอยโซเกเลสเมื่อกี้เลยนะครับ หรือจะเอาพวกเหรียญนี้ยัดก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะ ถ้าแบบว่าอติยังไม่ตันนะครับ เหรียญพวกนี้ก็เป็นเหรียญอตินะครับ เอาอัพอันตินะ แนะนำให้ใช้อันนี้นะครับ น่าจะหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวยังไงใครที่ไม่รู้อะไรตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบเลยนะ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ใครที่อยากดูคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ถ้าผมมีข้อมูลหรืออะไรนะครับ แล้วก็บอสมาใหม่นะ เป็น Final Boss นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ นี่เลยนะเป็น Final Boss นะครับ ตรงนี้เลยนะ อันนี้ก็ผมก็ใช้ทีมนี้เลยนะ ก็น่าจะไม่ได้ทำคลิปนะครับการสอนนะ เดี๋ยว อันแรกจะเป็น รัตนารกนะครับฟ้าแสงนะ อันนี้ก็จะเป็น เมอร์ลินนะครับเมอร์ลินเฟสตัวที่ว่าอะไรนะตัวนี้เนี่ยผมเอาให้ดูเลยนะ จำชื่อไม่ได้ครับ นี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ sup นี้นะครับจะใช้เป็น บันแล็กนาล็อกก็ได้นะครับหรือ พวกเดดเพียอะไรก็ได้นะครับพวกเพิ่ม damage แรงๆนะ อันนี้ก็คือทีมที่ผมใช้นะหรือเพื่อนๆจะใช้พวกทีมไม่ระบุเผ่าพันธุ์ก็ได้นะครับใช้ในการทำคะแนนนะ นะครับถ้างั้นคลิปนี้ก็มีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เสริมให้กันได้นะครับคอมเมนต์ให้กันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปละ